ปังตั้งแต่ต้นปี ดร.โก้ ธีรศักดิ์เปิดตลาดแตก ชมชิมช้อป ร้านค้าดาราฉลองตรุษจีนพร้อมรับอั่งเปา สุดจริงยืนหยัดวงการบันเทิงด้วยคุณภาพมายาวนานของแท้จริง ต้องยกให้เลย ดร.โก้ ธีรศักดิ์ พันธุจริยา ผลงานเยอะจริงไม่ไหวจะอวยแรง ทั้งหนังละครซีรีส์ เพลงหลายธุรกิจพันล้าน ทำออแกไนซ์ทำอะไรก็เฮงปังรวยไม่ไหว ล่าสุดดร.โก้ ธีรศักดิ์ CEO บริษัทขนนกจำกัด คิดใหญ่ทำใหญ่ชวนทีมดาราดัง มาเอาใจชาวชอบช้อป เปิดตลาดใหญ่ชมชิมช้อป จับจ่ายสุขสันต์ในงาน Happy Chinese New Year 20-24 มกราคม 2568 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพอาคารบี ได้เวลาต้องช็อปแหลกไม่ต้องแคร์กระเป๋าฉีก เพราะของดีมีคุณภาพมีเพียบ คัดคัดเลือกเลือกมาอย่างดี เน้นคุณภาพเพื่อทุกคนของดีไม่จริงเราไม่เอามาขายในงานนี้ค่ะ
ซีนี้หัวใจ
วันนี้พวกเรานะครับทุกๆคนเลยศิลปินดารานะครับ มาจัดกิจกรรมก็คือการออกบูธนะครับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร B ชั้น 2 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะมาในนามของ organizer ต่างๆนะครับที่แบบชวนเราทั่วประเทศอยู่แล้วล่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยวันนี้มาในฐานะ พี่โก้เองเนี่ยนะครับก็คือแบบเป็น organize งานนี้เอง ก็เลยแบบว่าอยากชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมแจกอั่งเปากัน แล้วก็มาร่วมขายของนะครับ มาจัดกิจกรรมที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยสดใสตั้งแต่ต้นปี เป็นการส่งท้ายปีเก่าจีน ต้อนรับปีใหม่จีนเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับก็แบบมาหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ฮาน่านะคะพี่ฮาน่ามาขายเลยคะ
ปารีสค่ะ
เออ
คิดถึงผมคิดถึงปารีสค่ะ
ค่ะนี่น้องแม็กกี้อาภาค่ะ
ที่ขายอะไรคะ
วันนี้ก็มาขายคอนเฟก honey caramel ค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๋ยนิทัศน์ค่ะ
ค่ะน้ำส้มสตาร์ค่ะ ส้มห้าสายพันธุ์ประชันความอร่อยอยู่ในขวดเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วมากับผัวเหรอคะเอ้ยมากับแฟนเหรอคะ
นี่ไงอยู่ติดกันเลย
น้องท็อปนะคะ
ครับผมวันนี้ขายตุ๊กตาครับ
กล่องจุ่ม
กล่องจุ่มนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
ค่ะเป็นกล่องสแกวันนะคะ ก็มาขายเยอะมากเลยค่ะ มีวันนี้มีหือกล้วยนะคะ แล้วก็มีลูกตาลลอยแก้ว มีมะม่วงกะปิโหวมีมะดันแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะเพื่อนยุค 90 ของเรามา คนอื่นเนี่ยเขามาแค่ตัวคนเดียวนะคะ แต่วันนี้มาเป็นคู่แฝดเลยนะคะ คุณแวโซแล้วก็น้องคนดีนะคะ
อะไรมาขายเพื่อน
วันนี้มาเอาคอลลาซิลพลัสมาขายค่ะแล้วก็มีบีไฟเบอร์ด้วย คอลลาเจนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บแล้วก็กระดูกนะคะแค่ปวดกระดูกหลังโดนนั่งกุ๊บแก๊บกิ๊บกับคอลลาซิลพลัสช่วยได้ส่วนบีไฟเบอร์ช่วยระบบขับถ่ายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะกิจกรรมของเราจริงๆเนี่ยก็ขายตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่าที่นี่ครับตลาดเปิดเช้า7 โมงเช้าร้านก็เปิดแล้วก็อยู่จนถึงแบบว่าเที่ยงก็จะมาอีกรอบหนึ่งคนลงมาทานข้าวแล้วก็ตอนเย็นเนาะแต่ก็แล้วแต่ใครจะอัธยาศัยว่าจะอยู่กันบ่าย 3ยัน6 โมงเย็นนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆแบบว่าการตอบรับที่ดีรวมไปถึงพี่ๆสื่อที่แบบว่าปลื้มไม่คิดว่าพี่สื่อจะมาเยอะขนาดนี้เพราะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเจ้าข่าวอะไรดีอะปองเธอต้องไปตบกับใครสักคนแล้วล่ะหรือฮาน่าเตียงเธอยังแข็งแรงดีไหมหรือว่า มันต้องหาข่าวอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบว่ามีกระแสแต่แบบว่าเราก็แบบอยากจะนำเสนอ
แม็กกี้ย้ายค่าย
อยากนำเสนออีกมุมนึงว่า ดาราในมุมทำมาหากินอาชีพสุจริตไม่อายใครนะครับไม่ได้ตกอับไม่ได้แบบว่าชีวิตแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีงานทำ
ไม่มีงานทำทุกคนมีงานนะครับแต่งานมากงานน้อยเป็นไปตามเศรษฐกิจแต่อีกหนึ่งอย่างที่พวกเราทำมาอย่างต่อเนื่องและอยู่กันมานานก็คือการออกบูธของกลุ่มเพื่อนๆดาราเพราะเราก็จะมีกลุ่มกันเนี่ยแหละใครมีงานก็จะมาโยนว่าใครว่างบ้างไปแถวลาดกระบังใครว่างบ้างไปรังสิตหรือไปไหนนี่มีคนติดต่อมาแล้วนะจ๊ะว่างานหน้าของพวกเราเนี่ยอยากจะเชิญชวนทั้งหมดเลยเขาเต็มที่เลยที่อยุธยาช่วงมีนาคม
เจอเราแน่นอน
แล้วก็แบบเนี้ยใครอยากติดต่อพวกเรานะครับก็ติดต่อมาหาโก้หรือเพื่อนๆดาราได้เลยว่าเอ้ยอยากชวนพวกเราไปออกบูธนะไปสร้างสีสันไปสร้างกิจกรรมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของโก้ทำหรือเป็น organizer ที่แบบเรารู้จักเท่านั้นใครก็ได้นะครับที่เป็นตัวจริงนะห้ามหลอกนะเดี๋ยวนางไปตีรถกลับไม่ไหว นะคะก็ขอให้แบบว่าทุกคน enjoy นะครับกับการที่เรามาเจอเราแล้วก็มาช่วยกันช้อปปิ้งด้วยเดี๋ยวให้พี่นาพูดในส่วนของพี่นาด้วยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคนบางคนคิดรวยแล้วทำไมต้องมาออกบูธขายของบอกอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
นี่ตัวจริงนะ
ไปทุกที่ไปทุกบูธตั้งแต่ก่อนแต่งยันแต่งยันลูกสามบอกเลยว่า
ตอนนี้ก็ยัง
เรามีผลิตแต่ของดีๆอย่างที่บอกไว้นะเราก็อยากจะให้คนเห็นว่าดาราทำของดีนะเชื่อถือได้อย่างแฮร์ริสเนี่ย7 ปีแล้วของพี่โก้ก็เป็น10 ปีของแต่ละคนมีที่มาที่ไปหมดนะคะยังไงก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ นี่คนสวยนี่
ค่ะ
คนสวยกี้ขา
โอ้ยสมพรปากทุกประการเลยแล้วค่ะ
น้องแม็กกี้ค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญทุกคนมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง เอ้ยแจ้งวัฒนะค่ะ มาชิมมาช็อปกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเราขายกันนะคะวันที่ 20 ถึง 24 มกราคมมาเที่ยวมาซื้อของมาพบปะกับพวกเรามาขอถ่ายรูปกันได้ค่ะก็ยินดีค่ะ
มาอุดหนุนภูมิปัญญาของพวกเรานะคะเหล่าดาราที่ว่าทำมาตั้งแต่ เราลุ่งจนตอนนี้ไม่ลุ่งเรา
ก็ยังทำอยู่
เรายังรุ่งอยู่
ต้องบอกเลยว่าพวกเราทำได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียวนะคะ
ใช่
แล้วตีลังกากระโดดหน้ามาถอยหลัง
อยากให้เราไป entertain ที่ไหนหรือออกบูธที่ไหนก็ติดต่อเข้ามาทาง
คือพูดง่ายๆเรารับงานเอ็นด้วย
รับงานทุกอย่าง
แต่คือ entertain
ร้องเล่น
พวกเราชอบทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าจะสุขทางด้านสายตาทัศนียภาพหรือสุขทางด้านรับประทานหรือสุขทางด้านความ
อิ่มใจ
สุขภาพ
ตอนนี้แม่สุข
ทุกอย่างไม่สุขได้ไงแม่ยืนใกล้สา
ไม่แม่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็นั่งจ้องแต่หมาแมวใช่ไหมแล้วก็คุยกับหนูกับแมงสาบแต่พอแม่ปุ๋ยเนี่ยปีนี้อายุ62แล้วคือมาเจอคนนางตื่นเต้นแล้วก็แบบว่ามีชีวิตชีวานะคะก็เอาเป็นว่าดารารุ่นใหญ่หลายๆคนก็ติดต่อมาทางเราเนาะ
ก็ถือว่าเป็นกุศลใหญ่นะ
เลยมาสนุกกันเนี่ยไม่ต้องทำบุญไกลเลยนะคะทำบุญกับแม่ปุ๋ยเลยไม่ต้องไปไกลเลยแม่ปุ๋ยเขาจะ happy มากแม่ปุ๋ยขายอะไรคะ
ได้เจอผู้คนนะคะน้ำส้มซุปตาลนะคะน้ำส้มกับขนมไดฟุกุค่ะ
ต้องรีบกินนิดนึงนะคะ
ผลิตเองทำเอง
ว่าอะไรคะ
จะหมดอายุ
ไม่
จะไม่มีคนขาย
คนขายเหรอ
กว่าจะ
แรงมาก
ฉันรู้ว่าพี่โก้อยากพูดอะไรอ่ะ
เธอในใจเธอ
เธอไม่ได้พูดหนักขนาดนั้นแต่อย่างไรก็
ไม่คนขายคือไปเล่นละคร
ไปทำงาน
นี่แล้วก็มีนี่มี ปีปองขายอะไรคะ
พี่ปองขายลูกตาลลอยเอ้ยไม่ใช่วันนี้มาขายอะไรวันนี้ขาย
หลายอย่างเกินจำไม่ได้แล้ว
ไม่ปองเขาเป็นคนดีเพราะอะไรรู้ไหมใครขายอะไรชนปุ๊บเขาหลบเขาขายอย่างอื่นให้ เป็นคนมีน้ำใจ
มีผลิตภัณฑ์100 กว่าอย่าง
ใช่เพราะเราขายของมาแต่
ผลิตภัณฑ์พวกเราเนี่ยไปเยี่ยมตามบูธได้แต่ที่สำคัญคือทุกๆคนเนี่ยมาแล้วช็อปได้300 บาท
เดี๋ยวนะคะใครเปิดเพลงคะช่วยตีมือหนึ่งทีค่ะ
อะไรก่อน
ช่วยตีมือ
อะไรก่อนถึงแล้ว
ช็อป300 บาทใช่ไหมคะจะได้
คูปอง
ไม่300 บาทมารับของที่ระลึกได้เลยแต่ถ้าเกิด500มาจุ่มเลยจุ่มอังเปา
อาจจะได้อังเปา
ใช่บริษัทคนนกจำกัดนะคะวันนี้มีอังเปาตั้งแต่20 50 100 1,000 10,000
20จะเยอะสุด
ถามผมรีบหรอ
แหมถ้าเกิด10,000เยอะฉันจะไม่เหลือเลยล่ะเธอ20
วัดจากไหนคุณถือของมาให้รู้ว่า
ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เรารู้แหละว่าร้านไหนขายเท่าไหร่
ขอแบบน่ารักน่ารักนะ
แจกวันนี้หรือว่าสุดท้ายคะ
พี่นะคะมันอยู่ในนั้นแล้วค่ะคุณเอาค่ะถามเพื่ออะไรคะ
งั้นก็ลุ้น ไม่จะบอกว่ามาลุ้นได้ทุกวันไง
ใช่
พวกเราก็มีสิทธิ์จับใช่ไหมคะ
มีสิทธิ์
ถ้าเราซื้อนะ
หรือมาซื้อของที่บูธ
ฉันจะ
ห้ามซื้อของตัวเอง
ซื้อเมื่อเช้าก็ซื้อไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ลุ้นได้ทุกวัน
ลุ้นได้ทุกวันนะคะจนกว่าจะมีรางวัลออกนะคะ
ค่ะ
เอายัง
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 ยังไม่ออกค่ะ
ไปขาย
อ๋อเหรอ
ไปขายของ
เธอขายจบยัง
ขายของวันนี้รับบทเป็นแม่ค้าก็ต้องบอกว่าเป็นแม่ค้ามือใหม่ค่ะยังแบบยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะก็ต้องฝากเนื้อฝากตัว
ใหม่อีกแล้วหนูนะ
ใหม่ค่ะ
คุณแม่เจอหนูทุกงานเลยนะ
เจอทุกบูธเลยนะ
บูธเหมือนกันค่ะช่วงนี้ก็คือแบบว่าขยันค่ะขยันเพราะว่าไม่ชอบอยู่ว่างๆเลือกไม่เลือกงานไม่ยากจนชอบทำ
อย่าหายใจทิ้ง
เพราะว่าถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งก็ว่างอยู่3 วันก็ทำขนมขายค่ะนี่ได้มาเจอพี่ๆแม่ๆด้วยค่ะ
และคอนเฟกหนูนะส่งกลิ่นมาถึงบูธแม่เลยแหละ
หอมมาก
ขนาดห่างกันหมื่นลี้เนาะ
ใช่
จริงเหรอคอนเฟกไม่กินด้วยหรอ
ใช่มีกลิ่น
หอมน่ะเนย
กินเนย
คาราเมล
เขาเรียกเป็น signature เลยค่ะเป็นแบบว่า honey caramel หอมเลยค่ะ
ค่ะแล้วแกงแม่ลูกล่ะคะแกงแม่ลูก
แกงแม่ลูกก็มาสินค้าเป็นคอลลาเจนนะคะเป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของกระดูกโอเคค่ะแล้วก็มีตัว V Fiber ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะเป็นสินค้าที่หนูกับคุณแม่เพิ่งพัฒนากันขึ้นมานะคะก็เป็นแบรนด์ของตัวเองเลยค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะต่อจากนี้ก็อาจจะได้เห็นเรื่อยๆค่ะว่าจะมาพี่แพรจะออกมาเปิดบูธเรื่อยๆเหมือนกัน
จะได้สวยเหมือนน้อง
อุ้ยสุขจากภายนอกสู่ภายในเลยเนาะ
ดีใจอ่ะเห็นพี่แวร์แบบว่าได้แบบว่าออกมาขายของบ้าง
เพราะว่าไลฟ์อย่างเดียวเลย
เขาเคยเจอพี่แวร์ตามตลาดนัดเมื่อ 20 ปีที่แล้วก่อน
20 ปีที่แล้ว
จำได้ไหม
ก่อนมีบุตร
ใช่
ไป20 ปีเนาะ
ใช่ไม่มีล่าสุดที่เราไปงานอะไรกัน
แต่ช่วงหลังๆพี่แวร์จะแบบว่าเจอแต่ในไลฟ์นะคะเปิดไปทีไรก็
ไลฟ์ตลอด
เพลงเปิดเพลง
กินอะไรของเขาไปเรื่อยนะคะก็บอกว่าพี่แวร์มาขายของดีกว่ามาเจอคนกันนะจะได้ happy
พี่แวร์ดูตัวอย่างว่าเห็นไหมเนี่ยไม่ติดเตียงนะออกมาตลอด
ไม่ติดเตียง
นี่เขาอยู่ในแก๊งเดียวกับฉันตั้งแต่รุ่นแรก
เตียงด้วยกันตลอด
ไม่ได้ติดเตียง
อ่ะส่วนคนกายภาพเพิ่งเสร็จนะคะมาแล้วแข็งแรงอย่างไรก็ดีที่ต้องบอกว่าพวกเราก็มีผลงานทางวงการบันเทิงด้วยนะคะอาทิเช่นน้องแม็กกี้มีผลงานละครอะไรให้ได้ชมกันคะ
ก็มีภาพยนตร์ค่ะแล้วก็มีละครเรื่องอกธรณีกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
ค่ะและอย่างพี่ปองมีผลงานอะไรคะ
ปีนี้ที่มี on air นะคะมีเรื่องเมาส์แล้วก็เวียนว่ายนะคะแต่ว่ากำลังถ่ายทำสิ้นเดือนนี้ก็คือเป็นละครทางภาคใต้ซึ่งค่ายเขาไม่ให้บอกชื่อและไม่ให้บอกอะไรใดๆ
บอกขนาดนี้แล้วนะคะงานเยอะ
ๆให้บอกแค่นี้
ค่ะส่วนของพี่โก้นะคะก็จะมีนะคะของพี่กบประภัสรานะคะผีเสื้อสลับลายอย่าลืมติดตามชมเร็วๆนี้นะคะส่วนอีกเรื่องหน้าก็น่าจะมีแบบว่าเป็นซีรีส์นะคะ
จัดเองไปเลย
เรื่องคู่เตะแข้งดินอ๋อไม่ค่ะตรงส่วนนั้นเนี่ยให้เขาจัดแล้วไปเป็นลูกน้องเหมือนเดิมดีแล้วค่ะตรงนี้เราแค่แบบเป็นแม่คงแม่ค้าพอแล้วค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนจัดเองนะคะ
คะ
ทุกวันนี้ก็เหมือนผู้จัดเองนะคะ
ก็นี่ไงฮะจัดตลาดไงคะ
โอเค
จัดแจงไงคะ
จัดบุดารา
พี่นาคะ
นะก็ปีนี้ก็จะมีเป็นละครนะคะ
รับอยู่เหรอ
รับค่ะไม่รับค่ะ
รับ
สิรับค่ะ
ไม่ฟรีแต่ก็ไม่แพงนะคะรับตลอดนะคะขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะคะ
ไม่ใช่ของเป็นนางเอกในหัวใจพระเอก
ไม่ค่ะพระเอกในหัวใจพระเอกค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะพี่แวร์น้องคนดีมีโปรเจกต์อะไรปีนี้ดีคะ
มีละครที่ถ่ายจบไปแล้วค่ะเมื่อปีที่แล้ว
มาใกล้ๆหน่อย
เรื่องเลดี้ทุ่งกระบือบานจ้าฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ฝากตลาดแล้วก็ต่อไปจะไปจัดที่ไหนอีก
ค่ะก็ขอฝากตลาดนัดด้วยนะคะสำหรับงานนี้เราจัดที่ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร B ชั้น 2 ว่าเวลาใครจะมาขอวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่อยู่แล้วใครที่มีแผนมาขอเดือนหน้ามาเลยมาที่นี้เลยเพราะว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีแจกอั่งเปาด้วยนะคะก็จะมาเจอพวกเราอย่างนี้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นส่วนโปรเจกต์หน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีคนแอบกระซิบมาแล้วว่า อยากจะเชิญชวนพวกเราไปที่อยุธยาช่วงมีนาคมนะคะก็จะเจอเราทั่วประเทศเลยเราไปได้ทุกที่นะคะก็คือเรียกได้ว่าอยากจะแบบ ขยายตลาดแล้วก็อยากมีความสุขฮะ
แล้วกุมภาว่าง
จะเดินสาย
จองคิวได้เลยกุมภาว่างค่ะ
ได้ค่ะยังไงติดต่อมาเลยจะติดต่อโก้ก็ได้ปิงปองก็ได้หรือใครก็ได้เพราะพวกเราก็อยู่ในโซเชียลอยู่ใน ติดต่อง่ายอยู่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบมาอุดหนุนกัน นะแล้วก็ขอบคุณ
พี่สื่อมวลชนทั้งหลาย
เพื่อนๆดาราด้วยเพราะว่าตัวโก้เองอ่ะก็คงจะจัดงานนี้ไม่สำเร็จถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้เพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรที่ตื่นก่อนเรา แล้วก็มาเปิดร้านก่อนเราแล้วก็ดูแลแทนเราคือพูดง่ายๆว่ามีเพื่อนเนี่ยมันก็ดีตรงนี้แหละ
ไว้ใช้ใช่ไหม
ไม่ไว้วาน เราจะไว้ใจใครได้นอกจากเพื่อนละจ๊ะจะไปบอกวูดลูกค้าได้ยังไงล่ะเราก็ต้องบอกเพื่อนเราว่าปิงปองเช็คซิใครเปิดร้าน ถ่ายรูปส่งมา
ยอมรับแล้วนะยอมรับแล้วนะ
ได้
ไม่ใช่โทรไปฟ้องนะโทรมาปองเปิดกล้องสิตรงไหนดูซิ
และปองทำเลยไหมนี่แก่บูธนี้เลยคุณ
มีบูธแรก
ดีเลยค่ะอย่างไรก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วก็ในกลุ่มเราก็รักกันสามัคคีกันนะคะรักกันไว้เถิดนะคะหลังจากนี้ก็ Happy Chinese New Year แล้วขอให้เฮงๆปังๆทุกคนสุขสมหวังในทุกๆเรื่องขอให้มีแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกเสพข่าวลบๆเนี่ยก็ลดน้อยลงหน่อยเสพข่าวดีๆเอาเรื่องทำมาหากินเชื่อว่านะคะคนเราอ่ะไม่มีทางที่จะอดตายถ้าเรามีความขยันมีความซื่อสัตย์สุจริตเก็บเล็กผสมน้อยไม่ต้องขายของที่เอาเงินเยอะๆหรอกเอาเล็กๆผสมน้อยเริ่มไปเรื่อยๆรับรองว่าทุกคนและครอบครัวจะมีความสุขแน่นอนวันนี้พวกเราก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ